ก่อนที่เราจะทำความสะอาดเครื่องช่วยหายใจก็มารู้จักเรื่องของการพับผ้าชุบน้ำยาก่อนนะครับ ก็ผ้าหนึ่งผืนนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่งครับ ด้านที่สองครับ ด้านที่สามครับ และด้านที่สี่ครับ เราก็จะพร้อมสำหรับทำความสะอาดกันแล้วครับ ขั้นตอนการทำความสะอาดเครื่องช่วยหายใจ ผู้ทำความสะอาดควรสวม พี พี อี ให้ครบ เครื่องช่วยหายใจประกอบไปด้วยสามส่วนหลักๆ ดังนี้ ตัวเครื่องช่วยหายใจ อุปกรณ์ต่อพ่วงของเครื่องช่วยหายใจ เสา วางเครื่องช่วยหายใจ การทำความสะอาดเครื่องช่วยหายใจ ควรทำความสะอาดจากด้านบนลงด้านล่าง โดยผ้าแผ่นที่หนึ่งด้านที่หนึ่ง ทำความสะอาดด้านหน้าของเครื่องช่วยหายใจ โดยการทำความสะอาดเครื่องช่วยหายใจ ให้เช็ดไปในทิศทางเดียวกัน จากซ้ายไปขวาหรือบนลงล่าง ด้านที่สอง ทำความสะอาดด้านบนและด้านหลังของเครื่องช่วยหายใจ โดยเน้นย้ำไปที่บริเวณที่มีการสัมผัส เช่น มือจับ ด้านที่สาม ทำความสะอาดด้านข้างของเครื่องช่วยหายใจ ทั้งสองข้าง ด้านที่สี่ ทำความสะอาดฐานรองเครื่องช่วยหายใจ ด้านล่าง นำผ้าที่ทำความสะอาดแล้วทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อให้ถูกต้อง แผ่นที่สอง ทำความสะอาด เครื่องทำความชื้นหรือ humidifier หลังจากนั้นนำสายไฟ สาย Medical Air สายออกซิเจน วางบนภาชนะ หรือโต๊ะสำหรับทำความสะอาด ด้านที่สอง เช็ดบริเวณมือจับของเครื่องช่วยหายใจ ส่วนนี้เป็นส่วนที่มีการสัมผัสของแพทย์พยาบาลมากที่สุด ด้านที่สาม ทำความสะอาดสายออกซิเจน หรือถ้าเครื่องไหนมีสาย Medical Air ก็ทำความสะอาดในขั้นตอนนี้เลย เมื่อเช็ดสายเสร็จแล้ว นำมาแขวนไว้บริเวณเครื่อง หรือตำแหน่งสำหรับแขวนสายออกซิเจน ไม่ให้สัมผัสโดนพื้น ด้านที่สี่ ทำความสะอาดสายไฟของเครื่องและสายไฟของเครื่องทำความชื้น ขั้นตอนนี้เน้นย้ำที่หัวปลั๊กไฟเพราะเป็นจุดที่มีการสัมผัสมาก เมื่อทำความสะอาดเสร็จแล้ว นำผ้าผืนที่สองทิ้งลงในถังขยะติดเชื้อ แผ่นที่สาม ด้านที่หนึ่ง ทำความสะอาดที่บริเวณเสาของเครื่องช่วยหายใจ จากด้านบนลงล่าง ด้านที่สอง ทำความสะอาด อุปกรณ์ต่อพ่วงของเสาเครื่องช่วยหายใจ หากมีตะกร้าก็ทำความสะอาดในขั้นตอนนี้ ด้านที่สาม ทำความสะอาดบริเวณฐานล้อของเครื่องช่วยหายใจด้านที่สี่ ทำความสะอาดล้อของเครื่องช่วยหายใจ หลังจากนั้นทิ้งผ้าทำความสะอาดลงในถังขยะติดเชื้อ ควรทิ้ง เครื่องมือแพทย์ไว้ประมาณ สิบ นาที เพื่อให้น้ำยาทำความสะอาดสามารถฆ่าเชื้อได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ หลังจากนั้นให้ทำความสะอาดเหมือนขั้นตอนแรก อีกหนึ่งครั้ง ขอบคุณครับ